แม่ได้ข่าวว่าไอ้การที่หนูต้องลดน้ำหนักเพราะว่าไม่ใช่แค่หนูอยากสวยสุขภาพหนูไม่ให้หนูใกล้ตายกับอีโรคอ้วนเล่าให้แม่ฟังนะไหมคะหนูเป็นยังไง
จริง ใกล้ตายเรื่องจริงคุณแม่ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าประมาณปีครึ่งปีที่แล้ว
เออ
นอนหลับและกลดังมากอะกลมันก็เป็นคุกคนที่อ้วน
แม่ก็กลน
ใช่แต่ไอ้กลเนี่ยมันมีปัญหาคือ ข้างในอะค่ะ คือลิ้นข้างในนะคะมันไปปิด
ลิ้นไก่ตก
ใช่ มันไปปิดช่องหายใจข้างใน แล้วมันมีภาวะการขาดอากาศหายใจคือไม่หายใจเวลาหลับ
ว้าย แม่ก็เป็น
แล้วสะดุ้งตื่นกลางดึก คือหนูอย่างนี้เลย หนูหลับ แล้วจะคือต้องอย่างนี้ <coughs> อย่างนี้ คือไม่หายใจระหว่างนั้น คือเราก็เป็นบ่อยๆ สะดุ้งตื่นกลางดึกตลอด
มันน่ากลัวนะคะคนนอนใกล้ๆอ่ะ
เหมือนหนูฝันว่าหนูอะ ตกน้ำหายใจไม่ออกบ้างเหมือนหนูฝันว่ามีใครจะฆ่าหนูตลอดเวลาแล้วหนูจะสะดุ้งตื่นทุกครั้ง หนูไปตรวจสุขภาพ คุณหมอก็บอกว่าอันนี้มันเป็นภาวะขาดหายใจ คือถ้าเกิดเป็นบ่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะตายได้
อืม
เพราะมันมีเคสตัวอย่างว่าคนอ้วนแบบนี้ตายมาหลายคนแล้ว
โอ
ไม่ได้แล้วค่ะ
้
หนูอุตส่าห์ดูแลแม่หนูมา แม่หนูเพิ่งเริ่มสบายเอง หนูเพิ่งลืมตาอ้าปากได้ หนูเพิ่งมีเงินเก็บ หนูเพิ่งซื้อบ้านให้แม่เอง ชีวิตหนูกำลังเพิ่งเริ่มต้นเองค่ะ หนูยังมีโอกาสพัฒนาไปอีก เพราะฉะนั้นความอ้วนน่ะ จริง ๆ แล้วไม่ได้มีปัญหากับหนูว่าหนูสามารถแต่งตัวคล่องแคล่วออกรายการ ตั้งแต่หัวจรดเท้าหนูไม่เคยอายเรื่องอ้วน แต่วันนี้คือเราต้องห่วงเรื่องสุขภาพของเราค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะงั้นอย่างนี้นะคะไหนๆหนูก็พัฒนาตัวเองมาจนกระทั่งหนูสวยอยากให้บุ๊คโกะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่บางคนเขาไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
ถูก อืม
ให้กำลังใจเขาลดน้ำหนักกันหน่อยสิคะ
ค่ะ จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่าคนอ้วนนะคะ ไม่ใช่คนประหลาดหรือคน ผิดเพศ หรือว่าคนที่เป็นแตกต่างจากคนอื่นเขา คนอ้วนก็เป็นคน แล้วก็มีจิตใจเหมือนบุ๊คโกะบุ๊คโกะเคยอ้วนมาก่อนรู้ค่ะ น้องสาวบุ๊คโกะคนกลางก็อ้วนมากค่ะ เราเข้าใจว่าบางทีการรับประทานอาหารมันอร่อย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆ
ค่ะ
คนรอบข้างมันจะแซวเขาว่าอีอ้วน แหมอีเบ้าหวิวนู่นนี่นั่นแซวได้ค่ะ หน้าตาหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ข้างในเขา อาจจะแบบเศร้าหมองทุกข์อยู่ซึ่งบุ๊คโกะเคยเป็น
เออ ไม่อยากได้เย็นไม่อยากได้เย็น
ซึ่งเวลาเรียกอีอ้วน อีหมู อีช้าง เรายิ้มหัวเราะค่ะ แต่ข้างในเราอะเสียใจนะคะบุ๊คโกะเป็นแบบนี้มาก่อน สิ่งที่สำคัญคือดูแลตัวเองคือหันมาออกกำลังกาย แล้วก็ควบคุมอาหารที่สำคัญคืออย่างที่บอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะมีตัวช่วยอาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องดีจากภายในสู่ภายนอก ต่อให้คุณไปดูดไขมัน ต่อให้คุณไปทำหน้าให้สวย แต่ระบบข้างในคุณพังคุณเจ๊งอ่ะมันก็จะส่งผลออกมาที่หน้าตาของคุณ
ค่ะ